ก็เชื่อถือหนังมากเลยถ่ายเพื่อน
เออแล้วคือแบบอยู่บนรถถ่ายดีๆก่อนไม่ได้แล้วนะ
ใช่
ต้องถ่ายบนรถเออต้องถ่ายบนรถเนี่ยแล้วดูเหนียงกูดิ
แค่ โอเคถ่ายทางแล้วฮะ นี่คือเส้นทางไปบ้านน้องคนเอ่อคนอัดนะฮะ <laughs> มือตัดต่อ
ทางไหนวะซ้ายขวา
<laughs> ถ่ายวอล์ก
ทางไหนวะซ้ายหรือขวา
อ่าซ้าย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 
ซ้าย
เย้
อ่างั้นถ้าซ้ายงั้นมึงไปขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปบางที
ซ้ายนี่เหรอ
เออซ้ายนี้ก็ได้ แล้วก็ขวาแล้วก็ตรงยาวฟ้าบ
อ่าวัดใจวัดใจ
วัดใจวัดใจ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น แอนดูเจ้าถิ่นแอนดูเจ้าถิ่นถ่ายเจ้าถิ่น
อ๋อเจ้าถิ่นนะนะ แถวนี้แม่ง ไม่คนเหรอ ขวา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 
ขวา
อ่า แล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหอืมอืม ต้องตะโกนเรียกแม่ธรรมนูญอยู่ไหมเนี่ย
หน้าบ้านมันแล้วนะ
เออเนี่ยหน้าบ้านมันเนี่ยมีรถจอดด้วย
จอดจอดจอด
จอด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 
อ่าโอเคถึงบ้านแล้ว
ตะโกนเรียกดิธรรมนูญอยู่ไหม
ต้องตะโกนเรียกเลยเหรอ
จะเดินเข้าไปมันมันก็จะอะไรอยู่นะ
เออ
โอเคมัน
โบมันเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วเจ้าถิ่นมาแล้วไอ้เหี้ย
พี่นุอ่ะ พี่นูกูหาย
พี่หนุ่มยังไม่ออกมานะ พี่หนุ่มไม่ออกมา
อ่านี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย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  ไม่ไม่ได้มาตังเอาตังมาให้เออ เออ เอออ่า อ่าอ่ามันบ่นอะไรวะ อ่า
เออ
อืมอืม
งำกูน่ะ
อืม มันสิยำแขนกูเด้
ต้องให้กี่บาทนะ
สามสิบสามบาท เออ happy happy สงกรานต์
ได้ happy สงกรานต์
มันสิยำมันสิยำแขนกู
ไม่เอาแกมันกลัวไอ้เหี้ยไม่ไหว
สามสิบสาม
นี่ นี่วันสงกรานต์วันสงกรานต์เอาตังค์มาให้เพื่อนสามสิบสามบาทเลยนะเนี่ย
กินชาบูไม่
เออ
สี่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูดิค่าน้ำมันกูเสียไปห้าสิบให้มึงสามสิบสามคุ้มนะเนี่ย
ถือก่อนแล้วนึง
ใช่ไง
มีแบงค์ย่อยไหม
มันต้องมีหกสิบเจ็ด แล้วนี่มีแค่สี่สี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่สิบหก
สี่ เอาเอาให้มันก่อนก็ได้
เออให้มันก่อนสี่สิบ
เอาให้มันก่อนสี่สิบให้มันเลยสี่สิบอ่ะ
ทอนให้มันทอนมาดิ
เออมึงทอนทอนได้ไหมมีมีเจ็ดบาทไหม ไม่มีเจ็ดบาทงั้นเอาไปยี่สิบก่อน
ได้
อืม
ที่เหลือค่อยเอาพรุ่งนี้
เอาเอาเงินที่เหลือก็ได้เอาเงินที่เหลือไปเนี่ยซื้อชาบูแดก
ยี่สิบบาท ซื้อชาบูแดกเลย เอออ่ะ
พรุ่งนี้ซื้อชาบูมาแดก
ยี่สิบ เออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เอาเนื้อมา
มึง
กูไม่มีตังค์
<laughs> อันนี้ไงที่มึงถืออยู่เนี่ย
เออ
พอดีเลยกินได้ทั้งบ้าน อืมอืม
งามกูสัมบ่ อ้าว
อ่าอ่า skill ปากเมื่อกี้หายไปไหนหมดแล้ววะเฮีย เอออ่า น่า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 
อ๋ออยู่หลังรั้วแล้วไงอยู่หลังรั้วแล้ว
อ๋ออยู่หลังรั้วแล้วอ่า
สัญชาตญาณไอ้เหี้ย
เอออ่ะโอเคสงกรานต์มาแค่นี้แหละสงกรานต์วันแรกเอาตังค์มาให้ยี่สิบบาทคุ้ม มาเป็นคอนเทนต์ อืมได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ไหนชูดิชูตังค์นี่ชูตังค์ <laughs> ยืมหน่อยหน่อย
ยิ้มหน่อย
นี่
นี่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 
ๆเฮ้ยพี่ห้าสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวห้าสิบเฮ้ยห้าสิบมาจากไหนกูให้ยี่สิบไม่ใช่เหรอ ยี่สิบบาท <laughs> เท่านี้แหละ
นี่แหละ
<laughs> เท่านี้แหละคอน
โอ้ส่วนที่เหลือไปทำชาบูแดก
เออ อ่าอ่ะโอเคงั้นไปละพวกกูไม่กลัวละอ่ะ เอายี่สิบบาทมาให้อะไรมึงย้ายมันปิดคลิปอีกแล้วเหรอเดี๋ยวมันก็ย่ำแขนกูคุย
บายบายดูวันนี้เจอกันเนาะ
อ่ะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกัน
ดู เดินเข้าไปปุ๊บ
อ่าเดี๋ยวเข้าไป
เดินเข้าไปปุ๊บหางตกนะหางตก
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวมันจะหันมาใส่
หันมาไหม
skill ปากเราอีกเปล่า อ่าไม่วะเอาเฮ้ยรอบนี้เงียบว่ะ
เฮ้ยเงียบ
ไอ้เหี้ยมีกูก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
เออ อ่าโอเคไป
เชื่อดิความวงบายบาย
ไปไป ไปไปโชคดี
ห้างแถวนี้
อ่ะ โอเคกัน อยากรู้อ่ะกัน
ทำไมฮะ
เรามาทำเหี้ยอะไรกันวะ
เอาตังค์ไว้
เอาตังค์มันให้มันใช่ไหม
เออ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เสียค่าน้ำมันเท่าไหร่
สี่สิบไอ้ห้าสิบ
ห้า ห้าสิบ
อ่า
โอ้โห อ๋อเราได้ทุนใช่ไหม
ได้ทุน
ได้ทุน
ใช่นี่ไงกลับไปเดี๋ยวมันจะขยันทำงาน
อ๋อมันจะขยันทำงานเลยใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
งั้นก็พวกเนี้ยมันจะมีคลิปดอกประมาณสิบคลิป
เออ
ตัดกันเพลินเลย
เออตัดกันเพลินเลยเนาะ เออเดี๋ยวคลิปก็ไม่มีอะไรเนาะเอาตังค์ยี่สิบบาทให้เพื่อนไปสงกรานต์ฉลอง
ไรสาระเหี้ย
ไร้สาระเหี้ยๆเลย เฮ้ยช่วงเด็กตัดต่ออะไรเยอะวะ
เออ
ขึ้นชื่อว่าเด็กตัดต่อมันเคยมีสาระด้วยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะ
ไม่มีอยู่แล้ว
เออ ไปกลับ
ครับ
เออ อ่ะปิดคลิป
อ่าบ๊ายบาย